วิธีตั้งค่าปลดล็อก iPhone ผ่าน Face ID ขณะสวมหน้ากากอนามัย ในสถานการณ์ที่ทุกคนต้องสวมใส่แมสหรือว่าหน้ากากอนามัยเป็นประจำทุกวัน แน่นอนค่ะ ก็ต้องสร้างความหงุดหงิดไม่น้อยสำหรับผู้ใช้งาน iPhone ที่ต้องทำการปลดล็อกหน้าจอผ่าน Face ID ในขณะที่สวมหน้ากากอนามัย รวมถึงการสแกนใบหน้าเพื่อทำธุรกรรมผ่านแอปต่างๆ อีกด้วย แต่ปัญหานี้จะหมดไปค่ะ เพราะตอนนี้ Apple ได้ทำการปล่อย iOS สิบห้าจุดสี่ ออกมา เพื่อให้ผู้ใช้งาน iPhone ได้ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นที่เรียบร้อย โดยใน iOS สิบห้าจุดสี่ เขาก็จะมีฟีเจอร์เพื่อมาช่วยในการปลดล็อก iPhone ผ่าน Face ID ขณะที่เราสวมหน้ากากอนามัย แต่ต้องบอกก่อนค่ะว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยสามารถใช้งานกับผู้ใช้งาน iPhone สิบสอง ขึ้นไปนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เราทำการอัปเดตซอฟต์แวร์บน iPhone ของเราให้เป็น iOS สิบห้าจุดสี่ ให้เรียบร้อยก่อน พอเราอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่าค่ะ หรือว่า Setting จากนั้นค่ะให้เราเลือกที่ Face ID และรหัสค่ะ แล้วเราก็ทำการกรอกรหัสผ่านเครื่องของเราก่อน จากนั้นค่ะให้เราแตะเปิดใช้งาน Face ID ขณะสวมหน้ากากอนามัยค่ะปึ๊บ แล้วเราก็แตะเริ่มต้นกันให้เรานำใบหน้าของเราเข้าไปอยู่ในกรอบ แล้วก็หมุนศีรษะให้เป็นวงกลม ให้ iPhone เนี่ยทำการจดจำใบหน้าของเราค่ะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ และนี่เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่อยู่ใน iOS สิบห้าจุดสี่ ขอบอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มาก ๆ สำหรับใครที่ใช้ iPhone ในยุคที่ต้องสวมหน้ากากอนามัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฟีเจอร์นี้สามารถใช้งานกับ iPhone สิบสอง ขึ้นไปเท่านั้นสำหรับใครที่ต้องการอัปเกรด iPhone รุ่นเก่าที่ใช้อยู่ให้เป็น iPhone สิบสอง หรือว่า iPhone สิบสาม สามารถเข้าไปที่ร้าน Studio เซเว่น หรือว่าร้าน Banana ได้ทุกสาขา ตอนนี้เรามีโปรเทรดอินเก่าแลกใหม่ ยังไงก็สามารถสอบถามรายละเอียดกับพนักงานหน้าร้านได้เลย หรือช็อปออนไลน์ก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เกิลคลิปหน้าก็จะเอา trick การใช้งานอุปกรณ์ Apple อะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามกันสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย